งาใบบุญ 108 สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปเก็บเห็ดระโงก ที่ป่าชุมชนของหมู่บ้านเรานะครับ สำหรับเห็ดระโงกก็จะมีสีเหลืองสีขาวนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนมากมันจะออกเป็นแถวแบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอหนึ่งดอกเนี่ยเราก็ต้องมองรอบๆ มันก็จะมีดอกอื่นๆที่ออกใกล้เคียงกันนะครับผมก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ สำหรับเห็ดระโงกเหลืองหรือว่าเห็ดระโงกขาวนั้นนะครับสำหรับภาษาพื้นบ้าน แถวบ้านเรานั้นจะเรียกว่า ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับจะเรียกว่าเห็ดมอนไข่นะครับก็คือมันสีเหลืองเหมือนกับ ไข่แดงนะครับผม แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวลูกโตๆหน่อยก็จะเป็นเรียกว่าเห็ดไข่ห่านนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องคอยสังเกตดีๆเนาะเพราะว่ามันจะมีเห็ด ไข่ห่านหรือว่าเห็ดระโงกสีขาวเนี่ยที่มันเป็นเห็ดที่มีพิษ ซึ่งอันตรายมากนะครับซึ่งผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในการ กินเห็ดพิษมาแล้วนะครับอาเจียนทั้งคืน เรียกว่าเกือบตายเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งเห็ดระโงกสีขาวที่มีพิษนั้นนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลย ประการแรกนะครับมันจะไม่เหมือนกับสีขาวทั่วไปมันจะมีสีดำนะครับอยู่ตรงกลางดอกนะครับผม แล้วก็ ที่คนเฒ่าคนแก่บอกอีกอย่างก็คือมันจะ ไม่มีรูกลวงตรงกลางนะครับของก้านดอกเห็ดนะครับ ก็ลองหักก้านดูที่ท้าย ที่ตีนของก้านดอกเห็ดว่ามันมีรูไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับถ้าป่าไหนที่เราไม่คุ้นเคย หรือว่า เราไม่รู้จักเห็ดเนี่ยเราอย่ากินเลยดีกว่านะครับมันไม่คุ้มเลยนะครับแต่ว่านี่คือเป็นป่าชุมชนที่เรากินกันมานานแล้วนะครับ ป่าเนี้ยแล้วก็คือ ไม่เคยมีประวัติในการเจอเห็ดพิษเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีแค่เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบ แล้วก็เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงนะครับส่วนมากที่มีในป่าแห่งนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เห็ดอย่างอื่นนี่จะไม่มีเลยนะครับผม ก็เราก็เลยมั่นใจในการที่จะเก็บกินเพราะว่าเราเก็บมา เหมือนกับว่าเก็บมาหลายชั่วอายุแล้วก็ตั้งแต่รุ่นตายาย พ่อแม่อะไรมาแล้วนะครับก็เลยกล้าที่จะเก็บ แต่พอเก็บเห็ดทุกครั้งนะผมเก็บไปก็จะไปถามคนเฒ่าคนแก่หรือว่า ถ้าเราไม่แน่ใจให้เขาดูว่ามันใช่เห็ดที่กินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องคอยศึกษาข้อมูลต่างๆด้วยนะครับว่าม
สีขาวนะครับสีขาว เห็ดัโงกสีขาว
นจะมีในโซเชียลมีเดียเนาะว่าเห็ดมีพิษอะไรยังไงเนี่ยโดยเฉพาะเห็ดระโงกสีขาวเนี่ย ที่เคยมีข่าวกันบ่อยๆเนี่ยนะครับเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับผม ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก ที่เป็นข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับเห็ดระโงกพิษนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการกินเห็ดเพราะผมนั้น มีประสบการณ์มาครั้งหนึ่งแล้วนั้น โอ้จำไม่มีวันลืมเลยนะครับ ก็คืออ้วกแล้วก็อาเจียนแล้วก็ ถ่ายทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่ ก่อนประมาณ4 ทุ่มเนี่ยถึง7 โมงเช้าเลยทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าเรากินเยอะไปกว่านี้เราก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ ผมก็ ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกท่านในเรื่องการเก็บเห็ด ป่าในบ้านเราด้วยนะ การหาเห็ดระโงกนั้นไม่ยากนะครับ ก็มองไปกวาดสายตาไป มันก็จะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับเนาะ เจอแล้ว นี่นะครับ สีเหลือง สีเหลืองสีขาว มองไปรอบๆนะครับ เห็ดเขานี่ก็ชอบประเทศแบบนี้นะ หวานป้าแถวเลย เพียบ โอ้หมอกลงเต็มเลยนะวันนี้ ทางฝั่งนู้นมีแต่หมอกเหมือนหน้าหนาวเลย เห็ดระโงกมันก็จะชอบแบบภูมิประเทศแบบนี้นะครับ เป็นรังนะครับ อะไร โอ้โห มัน อะไร นี่สอง ดู เกียน เกียนนะ นี่หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็มันจะมีที่เป็น อ้าว หอย เห็นไกลๆ แวบๆ นะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับผม เป็นผลไม้ป่านะครับ เนี่ยนะครับ ผลไม้ป่า ตอนนี้ผมก็มาเจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมมาเจออีกหนึ่งกลุ่มนะครับผม ระโงกเหลืองนะครับ เอ้ย ระโงกเหลือง ระโงกเหลือง นี่นะครับ ต้องดูบริเวณรอบๆ เผื่อมันจะยังไม่หมด เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แหม กำลังสวยเลยนะครับตรงนี้ ปุ๊บ ปึ๊บ ระโงกเหลือง มองไปมองมาก็เจออีกหนึ่งชุดนะครับ กลุ่ม นี่ครับ ได้ทีละสองนะครับ นี่เวลามันออก มันก็จะออกเป็น เนี่ย เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับผม เราต้องสังเกตให้รอบเลย เวลาเราเห็นดอกเล็กก็มาทางนี้ ၼႆႉ မႅၼ်ႈမူတ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵဵပ်းၵႂႃႇၸႂ်ႈၼမ်ၼႃႇ။ ၼႆႉ ၼႆႉ ၵုမ်ႇၼႆႉမီးမူတ်းဢႃႈ ၵုမ်ႇၼႆႉ မူတ်းၼႆႉ။ တႄႉပေႃးမႆႈ မၼ်းတေၼႆႉ ၵုမ်ႇၼႆႉ။
ปีแรกเขาหันมาที่ไหนอะ
ၼႆႉမီးယုမ်ႇဢႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼဝ်ႈ။ ႁူဝ်ၼႆႉ ၼဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉလႄႈ လႄႈ ဢူၺ်း မၼ်းပဵၼ်သၢႆမၼ်းၼႆႉ။ นี่คือ นี่เศษซากที่มันเน่านะครับ เชื้อ
ต่างกันขึ้น
ဢၼ်ၼဝ်ႈၵေႃႈၼမ်ႁႃႉလူး။
ဢၼ်ၼဝ်ႈပႅတ်ႈၼမ်ၼႃႇ တီႈမွၵ်ႈမိူဝ်ႈဝႃး ႁဵတ်းႁဝ်းဢမ်ႇတၼ်းလႆႈဢႃႈ။
ၵေႃႈ
မၼ်းၶွင်မၼ်းၼႆႉ ၸီႇၼႆႉ။
ဢၼ်ၸီႇလူဝ်ႇၵေႃႈ ႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်ၶၢႆၼႃႇ။
လူဝ်ႇၵေႃႈ။